It's all about humanity.
Welcome to my crew jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ jinzwaru นะครับผมวันนี้ก็มีข่าวดีอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าเป็นข่าวดีของค่าย Riot นะครับซึ่งวันนี้นะครับ Riot ได้ทำการเปิดเผยชัดเจนแล้วนะครับผมว่า Riot จะไม่ใช่ค่ายเกมอีกต่อไปนะครับเพราะว่าล่าสุดครับผม Riot Games ได้ทำการจับมือร่วมกับ Spotify เว็บสตรีมเพลงชื่อดังนะครับซึ่งบอกเลยว่าเว็บ Spotify เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ไว้สำหรับการแชร์สตรีมมิ่งไฟล์เพลงต่างๆนะครับผมให้เข้าใจง่ายๆนะครับผมถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็อาจจะเป็น JOOX อย่างนี้ใช่ไหมครับผมแต่ว่าของต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้เป็น Spotify แทน ซึ่งในไทยเองเนี่ยก็ได้รับความนิยมสูงเหมือนกันนะครับ ซึ่งการจับมือครั้งนี้นะครับผมเป็นการจับมือร่วมกันทางการกับทาง Riot Games นะครับซึ่งเตรียมพร้อมไว้สำหรับงาน LOL World ปี 2020 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยก็จะมีการจัดการแล้วก็ร่วมมือกันด้วย ซึ่งการที่ Riot นะครับผมได้ทำการจับมือร่วมกับ Spotify เนี่ยทำให้ Spotify จะทำการสร้างหลายสิ่งหลายอย่างที่ Riot ได้ทำการผลิตออกมานะครับผมเช่น LOL Esport Music Hub นะครับผมหรือว่าจะเป็น Playlist ต่างๆที่ Riot ได้ทำการสร้างเพลงออกมา หรือว่าจะเป็นพอดแคสต์นะครับผมจากเหล่าทีมงานต่างๆ ผู้พัฒนาเกมในค่าย Riot เองนะครับผมก็สามารถที่จะนำมาลงในเว็บสตรีมมิ่ง Spotify ได้นั่นเอง และเห็นแง้มๆว่าจะมีเพลงใหม่นะครับชื่อว่า World Anthem ซึ่งอันนี้นะครับผมเป็นเพลงที่ฉลองการครบรอบ 10 ปีในวงการ e-sport ของ LOL ซึ่งน่าจะปล่อยออกมาภายในปี 2020 นี้ครับและคุณเนสอะไรทาฮานะครับผมซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่าย partner ของ Riot เนี่ยได้ทำการบอกว่าดนตรีและเรื่องเล่าจะกลายเป็นแก่นของกีฬาและเกม ดังนั้นเราจึงตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้ร่วมงานกับ Spotify แพลตฟอร์มที่จะทำให้แฟน ๆ เพลิดเพลินไปกับบทใหม่ของ LOL Esport ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีมาก ๆ เลยนะครับผมที่ทาง Riot นะครับผมได้ทำการจับมือแบบเป็นทางการแล้วเรียบร้อยนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่ามีการปล่อยเพลงใหม่ออกมา หรือว่ามีการพอดแคสต์จากทีมงานเนี่ยก็สามารถนำไปปล่อยที่ Spotify ได้โดยตรงเลยนะครับดังนั้นนะครับผมใครต้องการที่จะติดตามเพลงต่างๆของ Riot Game เนี่ยก็ถือว่าสามารถไปติดตามใน Spotify ได้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงเพลงของ Riot ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองแหมพอพูดถึงเพลงแล้วนะครับผมเราก็จะข้ามเรื่องนี้ไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือเพลงใหม่นะครับของวง KDA นะครับซึ่งเพลงที่จะถูกปล่อยนะครับนั่นคือเพลง The Baddest ซึ่งเพลงนี้นะครับผมจะถูกปล่อยออกมาในวันที่ 27 เดือน 8 ปี 2020 นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นของไทยเนี่ยก็คือเป็นช่วงระยะประมาณตี 2ได้นะครับยังไงก็รอฟังด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับล่าสุดเนี่ยจะมี 2 คนนะครับที่ถูกปล่อย Splash Art ออกมานะครับก็คืออารินะฮะแล้วก็อีฟรีนนะครับซึ่งบอกเลยว่า fierce ฟาดปัง มากๆเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องรอลุ้นนะครับผมว่าไคสะและอากาลินะฮะจะถูกปล่อยออกมาเป็นยังไง ชุดเนี่ยจะปังขนาดไหนนะฮะ แต่ค่อนข้างเชื่อนะครับผมว่าเพลงใหม่ของตัว KDA เองเนี่ยก็น่าจะได้รับความนิยมสูงเหมือนกับเพลง Pop Star นะครับ เพราะว่าปรากฏการณ์ของเพลง Pop Star เนี่ยบอกเลยว่าขนาดว่าใครที่ไม่ได้เล่นเกม LOL นะ ได้ยินยังรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้เนี่ยมันรู้สึกดีมากๆเลยนะ มันเจ๋งมากๆเลย ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งคนที่ฟังเพลงเกาหลีอยู่แล้วนะครับ และยิ่งมารวมกับตัวเกมของ League of Legends อีกเนี่ยบอกเลยว่า ฟินมากๆเลยครับ ในตอนที่เพลง Pop Star ออกมา ซึ่งผมก็หวังว่านะครับเพลง The Baddest เนี่ยเพลงนี้จะกลายเป็นเพลงที่สร้างไวรัลครั้งใหม่ให้กับวงการเพลงแล้วก็วงการเกมและวงการ League of Legends ในอนาคตนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับผมใครก็ตามนะครับที่รอเพลงนี้อยู่นะครับวันที่ 27 เดือน 8 ตอนตี 2นะครับก็รอได้เลยนะครับยังไงก็มารอฟังเพลงใหม่จากเราแม่ๆทุกคนนะจ๊ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมลืมบอกไปเกม League of Legends นะครับผมจะมีการจัดทัวร์ World นะครับในปี 2020 โดยมีกำหนดจัดอยู่ที่วันที่ 25 กันยายนถึง 31 ตุลาคมนะครับผมโดยจัดอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมรับชมกันด้วยนะครับผมไหนๆก็เขาก็จัดกันแล้วเนาะซึ่งถ้าเกิดพูดตรงๆแล้วครับก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็รู้สึกว่า Riot เนี่ยทำได้ดีมากจริงๆนะครับแต่ว่าแหมมัวแต่ไปพัฒนาเพลง Wild Rift อยู่ไหนเนี่ยรอนานแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับในช่อง jinzwaru มีระบบสมัครสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็สามารถเข้าสมัครนะครับผมด้านล่างข้างๆกับปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับมีสิทธิประโยชน์มากมายรอคุณอยู่นะถ้าเพื่อนอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends หรือว่าข่าวสารของเกม Riot นะครับผมหรือติดตามตัวผมเองเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ jinzwaru นะครับค้นหาใน Facebook กดไลค์ได้เลยหรือเพื่อนๆนะครับผมอยากสอบถามปัญหาต่างๆมีสังคมใหม่ๆหาเพื่อนเล่นนะครับผมก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม jinzwaru Crew นะครับผมมาเป็นสมาชิกชาวโซด้วยกันเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากหาเพื่อนเล่นเหมือนกันนะครับผมหรือว่าหาที่สิงสถิตเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการชวนเพื่อนเล่นเกมสอนวาดรูปสอนการบ้านทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord Soul City นะครับผมใต้คลิปได้เลยนะโอเคเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า